กดแล้วนะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ เลือกจองโต๊ะเอาเด้อโต๊ะไหนที่จองแล้วก็ สั่ง สำหรับแนะนำเด้อ เอฟ ซี ท่านไหนที่คอไม่แข็งก็ให้ไปนั่งโต๊ะริมๆเผื่ออ้วก สาวๆท่านไหนที่คอแข็งหน่อยก็นั่งหน้าเวทีเด้อ มาเล่าเรื่องประวัติเรื่องเป็ดกันดีกว่า ก่อนที่จะมาเป็นเป็ดเด้อ เราก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ หลังจากนั้นก็เป็นเป็ด ใครๆก็เรียกอีเป็ด
กว่าจะเป็นอีเป็ด ผ่านมาสองปี
กว่าจะเป็นอีเป็ดผ่านมาสองปีผ่านร้อนผ่านหนาว แล้วก็ผ่านหนาวแล้วก็ผ่านร้อน
หนาว
บางทีก็มีลมพายุเข้ามา ประมาณนั้นมาสร้างว้าสร้างว่า เข้ามาแล้วจองโต๊ะเลยเด้อมิกเซอร์เครื่องดื่มเราเต็มเด้อวันนี้จัดเต็มเพราะว่ามีเจ้าภาพใจดีมีผู้ใหญ่ใจดีเด้อวันนี้ เพิ่นมา เปิดผับ เลี้ยงฉลอง วันเกิดของเพื่อน
เล่าเรื่องอีเป็ดก่อนอีเป็ดอยู่เขาอยู่ป่า
อ่ะต่อให้ฟัง
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีรอบดึกนะจ๊ะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก เราจะมาทำอะไรกัน
บ่รู้
ฮะ บ่รู้ไม่บ่ติด
เอ๊ะ
บ่ติด มา พร้อมยัง เอาเรียง
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเราก็จะมาอวยพรวันเกิดเด้อวันนี้
วันนี้
เนื่องในวันครบรอบวันเกิด
ของ
เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บขอ เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก่อนแป๊บนึง
ฮะเปลี่ยนเครื่องแต่งตัว
ใช่
เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก่อนแป๊บหนึ่ง
อืม แป๊บเดียวแป๊บเดียวเสร็จแล้ว เพราะว่าโอ้รู้สึกว่าจะ โอ้ยรูก็หาไม่เจอ
เฮ้ย
หารูก่อนเด้อ
หาลูกก่อนเจอยัง
อืม เจอแล้วเจอรูแล้ว
ตาบดีเออโอเค
มาพร้อมแล้ว เนื่องจากวันนี้เป็น วันเกิดของแม่นมเด้อ
อืม
โอ้ย
เออติดแล้ว
เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของแม่นมเด้อ พี่เพชรก็จะขออวยพรวันเกิดให้แม่นมเด้อมีสุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
อืม
อ่ะพี่นัทมาอวยพรวันเกิดบ้างเด้อ
โอเค
แม่นมของเรานั่นเอง
แม่นมเนี่ยอยู่กับเรามา
อยู่กับเรามานานแล้ว
นานแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะอยู่กับเรามา สองปีแล้วก็ หวังว่า เอฟ ซี หลายๆคนที่อยู่กับพี่นัทพี่เพชร มานานหลายปีเหมือนกันถ้า
Happy birthday to you.
พี่นัทจะพยายามอวยพรให้หมดทุกคนอย่างงอนกันนะจ๊ะ
Happy birthday to you.
Birthday Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday กากา
แฮ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday เย้ อ้าวเป่าเค้กเด้อขอให้มีความสุขนะจ้าแม่ปานาเด้อพี่นัทเป่าให้แล้วกัน
ขอให้แม่ปานามีความสุขเด้อ
ครับ
คิดสิ่งไหนหวังสิ่งไหนสมความมุ่งหน้าปรารถนาครับอย่าเจ็บอย่าจนโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายจะได้มากำกายเด้อ
อืม
อืมเป่าเค้กเรียบร้อยแล้ว
โอเคเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ไอ้ต้องทำอีกอย่างก็คือ
โอเค
เล่นเพลงให้ฟังหน่อยเร็วแล้วหนูจะ กราบกราบเป็ดอาบน้ำในคลอง เอายัง <laughs>
โอ้ก็ลืมเสียบ
เอาเลยสิครับพอแล้วพอแล้ว
บ๊ายบาย
ว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
ขอบคุณคร
ขอัให้แม่ปานาจงมีความสุข
บ มีความสุขเด้อ
ครับ
พอแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนเด้อ